สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas ก็อยู่ในเกม Gangstar Vegas นะ ก็ใน part นี้มีชื่อว่า บุกบ้านนะครับผม ก็อยู่กันในหมวดเรื่อง ก็อยู่กันในบทที่สี่ part ที่ สามสิบ สามสิบเท่าไหร่วะ สามสิบห้าหรือสามสิบหกวะ <laughs> ไม่รู้ลืม ช่างมันก็นะ เดี๋ยวมาดูว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรต่อ ก็เชิญรับชมได้เลยครับผม ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ มีงานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ
Heard you threw a party at Frank's.
It was a good time.
<laughs> Want to throw another one?
Where?
His top capitanos and associates will be slumming it and holding a meeting at the Street of Dreams trailer park.
Maybe we should swing by and pay him a visit.
Whoa, are we like sharing a brain? <laughs> Customer of mine lives there has agreed to leave a little, um...
Can't wait.
โอเคครับผม เดี๋ยวหารถไป ไปที่บริเวณบ้านพักเคลื่อนที่ มันให้เราไปถล่มเจ้าพวกแก๊ง พวกลูกน้องของไอ้แฟรงค์ โอ้ยดูมันขับ ขับรถยังไงวะ แม่งขับไม่ดูทางเลยน่ายิงซะจริงๆ <laughs> แล้วขับมาดีๆนะ มันเลี้ยวไม่ดูเลยเมื่อกี้ ชาวบ้านแม่งโคตรโง่โอ้อาวุธไม่จำเป็นต้องเก็บครับ เราขับรถมานี่ก็ก็ฆ่าคนได้แล้วเรียบร้อยครับ ตายไปหนึ่งศพแต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็ยิงปืนก็ได้นะ ยิงปืนก็ง่ายดีเหมือนกันอ่ะแป๊บเดียวเอง ติดดาวเฉย
Feel bad about that. Totally my fault.
อู้ชิบเป่งแล้วครับ โดนมันดึงลงมาแล้ว มา มาบวกกันหน่อยเว้ย อ้าวไม่ยอมเดินวะ อ้าวบั๊กอะไรวะเนี่ย อ้าวดูมันดิ อ้าว What the fuck อ้าวดูดิขยับอะไรไม่ได้เลย โอ้สงสัยจะเพี้ยนหนัก <laughs> อยู่ดีๆก็ยืนบั๊ก What the fuck เฮ้ยทำไมไม่ขยับอ่ะ เออเพี้ยนดีว่ะนานๆจะเจออะไรบั๊กๆแปลกๆโอ้เซ็ง อ้าวจอดำเลยอ้าว What the fuck มันเป็นอะไรวะเนี่ย เริ่มใหม่เลยแม่งเอ้ย มาครับถล่มมาเลย อย่างนี้ง่ายกว่าเยอะสำหรับใครจะไปไหนบู ฆ่ามันให้เรียบ ไปไหนหมดวะ เปลี่ยนปืนบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการน่าเบื่อ ลูกซองเลยครับวิ่งบวกลง มาครับได้หมดถ้าสดชื่น เอาติดอะไรวะไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป นี่โอ้โหจะฟันเหรอครับคิดผิดแล้วไอ้น้อง ไอ้น้องไปเยี่ยมญาติได้เลยที่โรงพยาบาล ตายซะ โอ้รถมารถมา มาต้องเจอนี่ อาวุธตีมหาปลัย ทีเดียวตายคิดเอาเอง ว่าแรงขนาดไหน หนีตำรวจให้ได้ มาเลยตำรวจมามาเลย มีการต่อยด้วยนะ ไปครับได้เวลาหนี เราฆ่าพวกลูกน้องแฝงตายเรียบหมดแล้ว มัน easy มากมาย แต่แต่มันก็มี bug ด้วยเมื่อกี้ อยู่ดีๆก็ยืนนิ่งเฉยเลยลงจากรถมา ผมนี่เงิบเลยทีเดียว โอเคครับ อีกเจ็ดร้อยเมตร ไปหาอีแมนใช่ไหม โอเคครับ ไปหาอีแมน ครับซิ่งรถไปเลยครับ ทำไมมันไกลจังวะ เดี๋ยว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 อีแมนมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แถวหมู่บ้านเหรอ อ๋อ ตรงร้านค้าใช่ไหม นี่ไง เจอแล้ว
How'd we do, Ace?
โอเค ครับ
Let's just say Frank's guys seem a little
<laughs> รถตำรวจเมื่อกี้มันไอ้นี่ด้วย
burned out.
อ้าว
Huh, well, the daily grind takes a toll on the bad end of the...
เดี๋ยวเรา แล้วเรา ถืออาวุธตีอย่างนี้เลยเหรอ
No, I mean their tones.
เดี๋ยวโดนอีแมนตายในชิปเป่ง
Ah! Ha ha! We spirits dance to thee, great mortal.
ดูอีแมนมันเต้น
Most excellent.
อ่าก็จบไปแล้วนะครับผม <laughs> โอ้ย คลิปนี้ผมว่านานพอสมควรเลยนะ ถ้ามันถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ติดบั๊กนะ ก็คงจบไปแล้วง่ายๆ ก็นะ แล้วเรียบร้อย อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันสามห้าหรือสามหก ก็เดี๋ยวค่อยไปตั้งชื่อคลิป ให้มันถูกก็แล้วกัน <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรตรง ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ <laughs> แม่มีบั๊กด้วยผมนี่เงิบจริงๆเลย คลิปก็อย่าลืมกดถูกใจคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Channel SAKDA TV ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้นมาก็ฝากกดรับชมด้วย ก็ ไปละสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปผมมาโดยตลอด ไปละ บ๊ายบาย